อ่ะนะครับคราวนี้มามาพูดเรื่องต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการเอ่อ invest นะครับนะ invest ก็คืออะไรนะ ลงทุน มันมีอันพูดคำพูดหนึ่งเนี่ย ซึ่งอาจารย์ติดใจในสมัยอาจารย์เรียนพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ อาจารย์ขึ้นรถปอ กลับบ้านจำได้มันก็จะมีเด็กมหาลัยอีกมหาลัยหนึ่งยืนคุยกับแฟน โชว์พาว เราก็หมั่นไส้มากเพราะแฟนมันสวย นะเขาก็ยืนมันก็จะมีที่ว่างๆคำพูดหนึ่งที่อาจารย์จำได้ทุกวันนี้เลยฮะนั่นนั่นคือนั่นคือปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำได้เลยครับเทอมหนึ่งของมหาลัย นะเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนะครับ เขาก็ยืนคุยกับแฟนเขาบอกว่านี่นะ ถ้าเขามีทุนนะ ถ้าเขามีตังค์ เขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้ พอภายนี่ถ้าฉันมีตังค์ฉันจะซื้อที่คืออาจารย์พี่ในใจแล้วเองตายแล้วแหละ แล้วตอนนั้นที่อาจารย์ก็ยังจนนะตอนนั้นไม่มีอะไรตอนนั้นสมัยนั้นอาจารย์มีเสื้อปีละสองชุด เป็นเสื้อยืดและใส่เสื้อช็อปทับอาจารย์เคยเล่าให้หลายคนฟังแล้วเพื่อนให้มานะ ถ้าฉันมีทุนปัญหาของมันก็คืออะไรครับ คือคุณไม่มีทุนไง ถ้าคุณมีทุนคุณจะซื้อนั่นซื้อนี่ใครก็พูดได้ที่จะพูดเรื่องนี้กลับมาเพราะอะไรเมื่อกี้น้องแชมป์บอกว่า มีน้องคนหนึ่ง มามาโพสต์ไว้ใน เม้นไว้ในตรงที่อาจารย์สอน How to เรื่องอะไรการวางแผนลงทุนในสักอย่างเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ไม่มีตังลงทุนฟังไปก็เท่านั้น แค่คิดอย่างนี้ไอ้นี่ก็โดนสาปว่าชีวิตมันจนตลอดชีวิต มันก็เปรียบกับปีสองห้าสามหนึ่งที่อาจารย์ตอนนั้นไม่มีตังค์อะ ไอ้คนนั้นบอกว่าถ้าฉันมีเงิน คือคือนักเรียน คือปัญหาในการที่นักเรียนจะประสบความสำเร็จความมั่นคงเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ว่านักเรียนมีทุนตอนแรกหรอกคืออย่างแรกต้องหาทุนก่อน บางคนเขาโชคดีเพราะพ่อแม่มีตังค์อยู่แล้ว เขาเอาทุนไปต่อยอด บางคนพ่อแม่อาจจะไม่มีเงิน ปัญหาคือนักเรียนต้องหาทุน ไม่ใช่มัวแต่ร้องแรกแหกกระเชอว่ากูไม่มีเงินไม่มีทุน นะ เออ เราเราเราการการทำอย่างเงี้ยการที่นักเรียนจะ invest แล้วแต่เนี่ยคราวนี้ถ้าเราไม่มีทุนเงินก้อนแรกเราทำยังไงครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หาความรู้เพื่อจะหาทุน ซึ่งมันมีหลายอย่างเช่นความรู้ หนังสือ การอ่านอาจารย์พูดได้เลยว่าทุกวันนี้ชีวิตของอาจารย์ได้ส่วนใหญ่มาจากหนังสือ เพราะพ่อเสียตั้งแต่เด็กเพื่อนสนิทตอนม.ปลายก็ไม่ค่อยมีนะครับมีไม่กี่คน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเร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 าจะต้องพยายามศึกษาชีวิตของคนเก่งๆนะเราก็จะพอเรายิ่งอ่านพวกเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมคนเก่งๆนี่มัน มันคิดอะไรแตกต่างจากเขาจริงๆนะ มันมันเราคิดดำมันคิดขาว ใช่ไหม เราคิดขาดทุนมันเป็นกำไร เราคิดกำไรมันบอกคือขาดทุน เราโดนสอนเราโดนสอนมาหลายๆอย่างรถยนต์นี่คือทรัพย์สินแต่เราโตขึ้นเรารู้ว่ารถยนต์นี่ไม่ใช่ทรัพย์สินมันเป็นแค่อุปกรณ์ เพราะไม่มีรถยนต์คันไหนซื้อมาแล้วราคาแพงมากกว่าตอนซื้อ ถูกไหมฮะซื้อมาปุ๊บป้ายแดงปุ๊บลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำเราโดนสอนมาผิดๆไงเพราะฉะนั้น เราต้องหาความรู้พวกนี้สะสมมาเรื่อยเช่น มันก็จะกลับมาถึงถึงเรื่องอื่นๆที่อาจารย์บอกคือการที่นักเรียนจะหาความรู้ปุ๊บไม่ใช่หาเรื่อยเปื่อย ความรู้มีเยอะแยะไปหมดยกตัวอย่างเช่นวิธีการปลูกต้นงิ้ว <laughs> การเลี้ยงปลาในกระชัง การเพาะเห็ดโคน อันนี้ก็เป็นคู่มือใช่ไหม เฮ้ยมันก็ต้องอยู่สโคปมากลับมาคลิปเก่าๆของอาจารย์คือ definition ว่านักเรียนต้องการอะไร สโคปชีวิตนักเรียนต้องการอะไรเช่นนักเรียนอย่างเช่นอาจารย์เข้าไปดูใน Facebook ว่าเด็กหลายคนชอบบอกว่าเรียนคณะอะไรดีนะบัญชีนิติหรือนิเทศ ซึ่งบัญชีนิตินิเทศคนละเรื่องเลยอ่ะ คือแสดงว่าน้องคนนั้นน่ะเอาแต่เอาคะแนนตัวเองอ่ะมาเป็นเกณฑ์ในการเลือกคณะซึ่งแค่คิดมันก็ผิดแล้วแล้วคนไทยส่วนใหญ่โดนสอนให้คิดแบบนี้จริงๆด้วย คือแทนที่จะเอาเอาคะแนนมาเป็นเกณฑ์สิ่งที่นักเรียนควรทำคือนักเรียนมีความฝันอะไรเป็นเกณฑ์ อยากจะมีบุคลิกอะไร definition ของชีวิตนักเรียนคืออะไร เช่นสมมตินักเรียนอยากจะเป็นหมอ ต้องนึกอยากเป็นหมอจริงอุ้ยการรักษาคนไข้มันเท่เว้ยการที่เราเดินมีใส่ชุดกาวใช่ไหมแล้วมือมือล้วงอยู่เนี่ยแล้วมีอะไรห้อยอยู่อะไรฮะ iPod ไม่ใช่มันมันมันเท่เว้ยมันรู้สึกอย่างนี้ ไม่ใช่ดูคะแนนโหถ้ากูเป็นหมอนี่กูเท่คือคิดแต่แค่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ work ไม่มีความสุขละ หรืออย่างกรณีปุ๊บสมมตินักเรียนอยากจะเป็นอะไรฮะเอาง่ายๆสมมติเราอยากจะเป็นนักธุรกิจก็ต้องระบุมาเลยนะธุรกิจอะไรด้านไหน สภาพอย่างอย่างสมมติอย่างถังบอกอยากเป็นอะไรนักลงทุนในหลักทรัพย์คนลงทุนหลักทรัพย์ต้องมีความรู้อะไรภาษาต้องมีอยู่แล้ว ถ้าโง่ๆไปไปอ่านอะไรล่ะครับอ่านวิเคราะห์ในไทยรัฐเหรอครับหุ้นวันนี้ แล้วแปลกไหมครับคนก็อ่านในนั้นจริงๆด้วยนะ มันถึงโดนเขาหลอกตลอดไง สมมติเราอยากจะเป็นอะไรสมมติอย่างอย่างแชมป์บอกอยากจะเป็นเขียนวิศวกรวางระบบระดับโลก เราก็ต้องรู้ระดับโลกมันคิดยังไงใช่ไหมไม่ใช่มานั่งดูแต่ไอ้คู่มือซื้อตาม ซี เอ็ด มานั่งอ่าน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเรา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 ลงทุนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความรู้จะอยู่กับเราและพอถึงเวลาเราต้องใช้เนี่ยมันจะมีออกมาใช้เรื่อยๆคือนักเรียนไม่ต้องกลัวหรอกครับวันนี้นักเรียนหาความรู้ไปหรือแม้แต่บางคนบอกคนที่มาดูคลิปอาจจะอยู่ในวัยทำงานอย่าไปคิดว่าตัวเองทำงานแล้วมันยาก เพราะถ้าถ้าเราคิดยังไงมันก็จะเป็นไปตามความคิดอ่ะ พอเราคิดว่าตัวเองว่าเราเราทำงานแล้วมันโอกาสมันน้อยเนี่ย พอเราเห็นโอกาสเราก็จะมองไม่เห็นโอกาส เพราะเราคิดมันไม่ใช่โอกาสเราไม่มีโอกาสแล้วไง งงไหม เหมือนเราดูง่ายๆรุ่นพ่อรุ่นแม่แก่ๆเนี่ยพอแก่แล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มองอะไรเป็นโอกาสแล้ว เขาก็นั่งหรือเหมือนเหมือนนั่งรอไปวันๆมองผ่านไปวันๆใช่ไหมฮะขณะที่เรามองบางคนปุ๊บ เอาดูง่ายๆนักเรียนดู เห็นฝรั่งกับคนไทยไหม ฝรั่งเขาบอกว่า คนจะเป็นหนุ่มตอนอายุสี่สิบเคยได้ยินคำนี้ไหม รู้จักทอมครูซไหม มีใครอีกวะแนวแนวอย่างเงี้ย รู้จักซิลเวสเตอร์สตาโลนไหม มีใครบรูซวิลลิส รุ่นนี้บางคนห้าสิบกว่าแล้ว ยังเป็นพระเอกอยู่ใช่ไหม หกสิบกว่าทอมครูซห้าสิบกว่าแล้วรู้จักมาดอนน่าไหม มาดอนน่าห้าเอ็ด ยังว่าเออ ถ้าเป็นคนไทยเป็นไง เล่นเป็นอะไรไปแล้วครับ เพราะเพราะอะไรครับเออ ฝรั่งเนี่ย แล้วสังเกตเอาง่ายๆนักเรียนดูง่ายๆฝรั่งแก่ๆเนี่ย กับคนไทยแก่ๆรู้สึกไหมคนไทยดูแก่กว่า รู้สึกไหม เหตุผลคืออะไรเคยคิดไหมครับ เหตุผลก็คือฝรั่งเนี่ย เขาไม่หยุดเรียนรู้ เขาพร้อมจะเปลี่ยนตลอดเวลาอัลบั้มนี้ออกเพลงอีกอย่างหนึ่งปีปีหน้าอีกแนวไปแล้ว แต่คนไทยก็เป็นไงฮะ เหมือนเดิมซ้ำซากเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงอยากจะฝากนิดนึงว่าเราอายุน้อยๆเนี่ยเราเราพยายามเรียนรู้หรืออายุจะทำงานแล้วแต่ถ้าเราโมแต่เราคิดว่าเราแก่แล้วเราปิดปุ๊บเนี่ยเราจะไม่อยากเรียนรู้อะไรแล้วมันจะทำให้เราอยู่กับที่ นะอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราควร invest การลงทุนให้ดีนะครับแล้วนี้ invest การลงทุนอีกเรื่องนึงไหนๆก็พูดแล้วนะครับนะเขาบอกว่าไม่มีตัง ฟังไปก็เท่านั้นไม่มีตังอ่านเรื่องการลงทุนไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับนักเรียนโดนความคิดว่าบีบแล้วว่าทั้งชีวิตนี้เองจะต้องไม่มีตัง เพราะเองไม่เคยคิดจะวางแผนลงทุนเลย เพราะคนที่ไม่มีตังเท่านั้นถึงจะไม่วางแผนการลงทุน เข้าใจไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่ม step ว่าวันนี้เราลงทุนอะไรอย่างน้อย คำว่าลงทุนไม่ใช่เงินความรู้อะไรก็ได้ นะครับเรื่องที่สองต่อมาที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าห่วงนะครับ อย่างอาจารย์ไปช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ไปเสียดายจริงๆอาจารย์อัดคลิปไว้ที่ตรงตรงที่หัวหินด้วยแต่บังเอิญด้วย ความชำนาญในการใช้กล้องพอดีกล้องตัวเล็กอาจารย์ดูเพิ่งซื้อมากดไปกดมาลบ นะเซ็งไปเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ คือเวลานักเรียนไปที่ ชายหาดเนี่ย นักเรียนเห็นว่าประเทศนี้เป็นประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเรียนไปชายหาดหัวหินเนี่ย นักเรียนจะถามจริงใครเคยไปหัวหินยกมือฮะ หาช่องไปเล่นชายหาดยากไหม เข้าใจว่าช่องไปเล่นชายหาดไหม รูแม่งติ๊กหนึ่งใช่ไหมและเขียนป้ายว่านี่คือทางลงชายหาด จริงไหมครับแต่ระหว่างทางส่วนใหญ่นี้ก่อนจะลงชายหาดหัวหินเนี่ยมันเต็มไปด้วยหมดแล้ว โรงแรมคอนโดหรูๆหมดแล้ว ใช่ไหมโรงแรมคอนโดหรูๆหมดแล้ว ซึ่งโทษทีนะครับเดี๋ยวนี้คอนโดที่หัวหินในเมืองหัวหินไม่มีแล้ว ต้องออกไปเขาตะเกียบ เขาตะเกียบก็ไม่แทบจะไม่มีแล้วต้องไปออกไปทางชะอำคือกลางป่ากลางเขาแล้ว บางคนบอกเออจารย์ที่ยังถูกถูกบ้าอะไร คอนโดมิเนียมแพงกว่าในกรุงเทพอีก ตารางเมตรละแสนสี่แล้วพี่ เด็ดแสนสี่ยังหาไม่ได้แล้วเดินด้วยซ้ำไป แล้วคนซื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนไทยแล้ว เขาจะเขียนเลยว่าต่างชาติ foreign เลย สามารถถือได้เท่าไหร่เท่าไหร่ฝรั่งเอาไปกินหมดแล้ว เวลาเราลงไปเดินบางชายหาดเนี่ยเราเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้าเลยลองไปเดินดูสิครับ ฝรั่งเต็มหมดเลยคนไทยมีหน้าที่ทำแล้ว อาจารย์ดูยังหงุดหงิดเลยถือไอ้ผ้าไอ้ผ้าพันคอขายอะ แล้วก็อะไรนะไอ้รับจ้างถักเปีย แล้วก็ขี่ม้า ถ่ายภาพกับม้าไหมครับ เคยเห็นไหม เพราะเราเห็นตรงนี้คืออะไรครับเพราะขณะที่คนไทยเนี่ย มามัวแต่แบบย่ำอยู่กับที่ คนอื่นเนี่ยเขาไปหมดแล้วอย่างช้างอย่างหัวหินเนี่ยสแกนดิเนเวียนเอาไปแล้วฟินแลนด์ สวีเดน มาถึงพัทยา รัสเซีย เห็นไหม มันบอกเอ๊ะพัทยาคนไทยก็ไปเที่ยวชิงฉับทัวร์ไง บางแสนน่ะชิงฉับทัวร์ไหม รถตุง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  อย่างพัทยาเนี่ยเอาง่ายพัทยานี่แบ่งเป็นสามโซน พัทยาเหนือถึงพัทยาใต้ที่มันมีพวกบาร์เบียร์เยอะๆอันนี้มันไม่ใช่แหล่งเล่นน้ำแล้ว มันเหมือนกับแหล่งมา มั่วๆ แหล่งเล่นน้ำก็คือจอมเทียน ไปหาจอมเทียนไหมฮะ แต่จอมเทียน เดี๋ยวนี้สภาพก็ไม่ดีแล้ว เพราะถนนสังเกตไหมครับจอมเทียนกับพัทยาเนี่ย มันจะเป็นถนนตัดก่อนถึงชายหาด ก็จะมีบาร์เบียร์ชายหาดเพราะนั้นก็จะเล่นทีเนี่ยก็จะต้องลงผ่านถนนมา ขณะที่พัทยามีจุดที่ลงไปในถึงชายหาดที่เดียวคือหาดวงอมาตย์นาเกลือ นึกนึกออกว่าลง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 หาดได้ไหมสูงนี่เป็นเป็นบ้านเป็นคอนโดเนี่ยแล้วตรงนี้คือชายหาดข้างหน้าเลย แต่ที่อื่นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาสมมตินักเรียนไปซื้อบ้านซื้อมันก็มีแต่เสียงรถวิ่งฟู่แฟ้วฟู่แฟ้วฟู่แฟ้วอ่ะตึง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 เนี่ย นะ แต่สังเกตหาดวงอมาตย์ คอนโดตารางเมตรละ แสนสามอัพ แล้วคนที่ซื้ออย่างอาจารย์ไปดูล่าสุดเนี่ยมันจะมีขึ้นอันหนึ่งคนเยอรมันเหมาหมด คนเยอรมันเหมาหมด อาจารย์ก็ไปเดินดู ฝรั่งนอนตากแดดผู้หญิงนะถอดเสื้อ ดี มันเหมือนประเทศไทยไหมครับอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วอาจารย์หาคนไทยเดินแทบไม่เจอเลยครับ เพราะอะไรถึงแทบไม่เจอเพราะหาดวงอมาตย์เนี่ยคอนโดมันติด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 หมดแล้วคุณลงมาเล่นไม่ได้ คนไทยต้องไปจอมเทียนกับพัทยาเหนือพัทยาใต้แล้วก็ไปบางแสน ทำไมคนไทยถึงเป็นแบบนี้พูดง่ายๆคือนี่ก็คือเสียประเทศแล้วอะ เพราะคนไทยไม่รู้จักพัฒนาความรู้วนเวียนแต่เรื่องเดิมๆซ้ำแต่เดิมๆเอาง่ายๆหัวหินทุกวันนี้นักเรียนลองไปดูขนาด low season อาจารย์เพิ่งไปเนี่ยโรงแรมอยู่ตรงที่อยู่ตรงแถวแถวแถวอะไรนะเขาเรียกว่า Market Village อะ อยู่กลางเมืองเลยอะคืนละ แปดพัน ถ้าเป็นเครือเซ็นทรัลคืนหนึ่งหมื่นแปด เงินเดือนคนไทยเท่าไหร่ครับ คงไปได้อยู่ไอ้โรงแรม อะไร กระติดกระติดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเราดูตรงนี้เป็นเพราะอะไรครับนะเพราะว่าเราโดนสอนมาซ้ำซากวนเวียนไปวนเวียนมาอาจารย์แล้วอาจารย์สอนตรงนี้สื่อเพื่ออะไร สื่อเพื่ออย่าลืมว่าโลกต่อไปมันเชื่อมกันหมด ทำไมฝรั่งพวกนี้มาอยู่เมืองไทยได้นักเรียนเห็นว่าฝรั่งหลายคนแก่ๆมามีเมียไทยเห็นไหม แต่ทำไมคนไทยทำแบบนี้ไม่ได้ให้ฝรั่งคือมันมีเมียไทยเพื่ออะไร พวกนี้ได้เงินบำนาญนะ ได้เงินบำนาญของฝรั่งมาเงินบำนาญมันอาจมันอาจจะอะไรครับเยอะสำหรับมันเป็นสกุลเงินไทย แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยดูแลจนช่วงตายพูดง่ายคือเอามาหาเมียเป็นคนใช้ ถูกไหม นะแล้วทำไมทำไมคนไทยทำไม่ได้ ถูกไหมเพราะว่าเราเราเราไปคิดเชิดชูต่างชาติอุ้ยภาษาอังกฤษภาษาเทวดาสุดยอดใครรู้มันเก่งอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยลองเปลี่ยนมุมมองนิดนึงสิครับ สร้าง definition ขึ้นมาตัวเองตัวเองทำอะไรได้ บางบางคนบอกเอ๊ะคนอื่นคนคนอื่นเขาทำได้มีไหมก็ดูสิงคโปร์สิทำได้ไหมล่ะ สิงคโปร์นี่เมืองขึ้นเข้ามาก่อนใช่ไหม สร้างประเทศมายังไม่ถึงร้อยปีเลย ทำไมฝรั่งเป็นขี้ข้าสิงคโปร์เยอะแยะไปหมดอ่ะ คนไทยก็เป็นขี้ข้าสิงคโปร์เยอะไปหมดอ่ะเพราะการสอนเขาสอนให้ think big ไง คิดใหญ่ เกาหลีเนี่ยทำไมเขาถึงขยายครองโลกได้ เพราะเขาสอนว่าเขาสอนลูกหลานเขาว่า คุณจะทำอะไรออกมาก็แล้วแต่เนี่ย คุณไม่ได้ทำมาขายคนเกาหลีนะ คุณต้องขายคนทั้งอะไร ทั้งโลก บางคนโดนเราโดนสอนมาเราเป็นคนไทยต้องรักภาษาไทยแต่อาจารย์ย้อนถามเสมอแล้วประเทศไทยอยู่ในโลกปะ ทำไมเราไม่บอกเราเป็นคนหนึ่งของโลกอะ ถูกไหมนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สรุปเรื่องนี้ก็คือ ความรู้เนี่ยเตรียมให้พร้อมนี่คือการ invest นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รักชาติจริง มีความรู้หน่อย จะเป็นเมืองขึ้นเขาทางอ้อมหมดแล้ว อย่ามัวแต่รักชาติดูแต่อดีต ภาคยุทธหัตถี ภาคอะไรนะอะไรนะอะไร ภาคสามชื่ออะไรนะ อะไรแม่น้ำสโตงเลยเนี่ยอย่ามัวแต่ดูอดีตมันจบไปแล้วเราอยู่กับปัจจุบันอดีตดูเพื่อสร้างความภาคภูมิใจดูกับปัจจุบันและอนาคตให้ดี นะครับสวัสดีครับ